มาสด้าสามครับผม อันนี้เปลี่ยนแต่ยางนะครับ เราก็ยินดีครับเนี่ยนะครับ ยางตัวตรงรุ่นของแท้เลยนะครับ ยางโยโกฮาม่าของมาสด้าสาม สองหนึ่งห้า สี่ห้าสิบแปด เชิญเลยครับประแจปอนด้วยนะครับนี่นะฮะทำตามมาตรฐานครับผม ไม่มีการหลุดมาตรฐานนะฮะ นะฮะนี่ฮะทางร้านเราไขประแจปอนทุกตัวเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ผิดพลาด ถ้าเราขันแรงเองเนี่ยบางทีก็แน่นไปหรืออ่อนไปมันไม่ได้ นะครับ ต่างจังหวัดเราก็จัดส่งให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพนะฮะนี่ติดตั้งให้เรียบร้อยครับ ยางโยโกยางโยโกฮาม่านี้ใบ้ให้นิดนึงว่าเบิกใหม่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ สองหมื่น กว่าบาทเลยนะสี่เส้นนะครับ แต่มาหาเราครึ่งราคาครับผม สภาพยางป้ายแดงนะครับสองสวัสดีครับ ยังไงถ้าสนใจนะครับ เบอร์โทรศัพท์เราขึ้นไว้ให้แล้วที่หัวข้อนะ ต่างจังหวัดเราจะส่งให้ถึงบ้านด้วยนะ นะครับ ต่างจังหวัดเราจะส่งถึงหน้าบ้านนะครับ เน้นย้ำผ่านเคอรี่แค่วันเดียวนะฮะ เดี๋ยวมาดูสเปคใกล้ๆก็ได้ครับนี่นะฮะ นี่สองหนึ่งห้า สี่ห้าสิบแปดนะครับ อันนี้ทาน้ำยาไว้ให้นะฮะ สวัสดีครับ